ก็มีเพิ่มเติมนะครับ ก็การสอบปี pre-test เนี่ยนะครับการเรียนจะต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอกสารนะครับที่จะต้องส่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยก็ต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงจะสอบได้นะครับการ การสอบ e-learning เนี่ยจะสอบที่ขนส่งจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยสอบที่ไหนก็ได้หลังจากเรียนเสร็จแล้วนะครับ ก็หมายถึงว่าสมมติว่าคุณอยู่จังหวัดอุบลนะครับเวลาสอบเนี่ยก็ไปเลือกจังหวัดที่อุบลได้นะครับ หรือถ้าเรียน เรียนที่นครนายกนะครับแล้วมาที่กรุงเทพก็มาสอบที่กรุงเทพนะครับ ก็ อันนี้คือความหมายนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับเอกสารต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการสอบนะครับอบรมปฏิบัติสามวันนะครับหมายถึงว่าหลังจากที่เราผ่านทฤษฎี e-learning แล้วเนี่ย นะครับการที่เราจะมาสอบปฏิบัติเนี่ยที่ ดี เอ ซี หรือที่คลองหกเนี่ยนะครับ ก็มาเรียนมาอบรมภาคปฏิบัติสามวันแล้วก็มีสอบด้วยนะครับ โอเคแล้วก็การสอบทฤษฎีห้าสิบข้อเนี่ยสอบที่ขนส่งจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ก็อันนี้ พี่โอมนะครับแนะนำมาให้เพิ่มเติมในวิดีโอนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็อัดวิดีโอเพิ่มเข้าไปนะครับ โอเคขอบพระคุณครับ